เขมรพนมเปญเดือดจัดกลางดึก ถนนกลายเป็นสนามประท้วง พ่อค้าแม่ค้านับร้อยปิดถนนรอบตลาดเดิมโก้เก่า ต่อต้านคำสั่งย้าย คืนวันที่ 17 มกราคม ลากยาวถึงเช้ามืด เมืองหลวงกัมพูชาวุ่นวาย ของคนหาเช้ากินค่ำที่ถูกบีบจนถอยไม่ได้อีกแล้ว เหตุการณ์เริ่มขึ้นเวลา 21 นาฬิกา 10 นาที ซึ่งคนไทยเรานอนแล้ว แต่เขมรพนมเปญพากันออกประท้วงบนถนนรอบตลาดเดิมโก้เก่าในกรุงพนมเปญที่ควรจะเป็นเส้นทางสัญจร กลับถูกปิดตายด้วยแผงเหล็ก รถเข็น ลังพลาสติก ผ้าใบ และร่างกายของพ่อค้าแม่ค้าที่ยืนกรานชัดเจนว่า ตรงนี้คือที่ทำกินของเรา เสียงตะโกนดังแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ที่ติดยาว เสียงแตรรถ เสียงโวยวายของชาวบ้านที่กลับบ้านไม่ได้ และเสียงเถียงกับเจ้าหน้าที่ที่พยายามเข้าคุมพื้นที่ ถนนหลายสายรอบตลาดเดิมโก้เก่าถูกปิดแบบไม่เปิดช่อง รถไม่สามารถผ่านได้แม้แต่เลนเดียว กลายเป็นอัมพาตกลางกรุงในเวลาไม่กี่นาที พ่อค้าแม่ค้าหลายคนไม่เพียงแค่มายืนประท้วง แต่เอาของมาวางขายกลางถนนจริงๆ บางคนปูเสื่อ บางคนตั้งรถเข็น บางคนเอาลังวางเรียงเป็นแนวเหมือนกำแพง ประกาศชัดว่าคืนนี้ถนนไม่ใช่ของรถ แต่เป็นพื้นที่ของคนที่กำลังจะถูกไล่ ต้นตอของความวุ่นวายไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่มาจากคำสั่งของเทศบาลนครพนมเปญที่ประกาศชัด ให้พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยที่ไม่มีใบอนุญาต ต้องยุติการขายในพื้นที่ถนนและทางเท้าโดยรอบตลาดเดิมโก้เก่า ตั้งแต่วันที่ 18 มกราคมเป็นต้นไป แบบไม่มีระยะผ่อนผัน ไม่มีช่วงเปลี่ยนผ่าน ไม่มีคำว่าเดี๋ยวค่อยคุย สำหรับคนอ่านข่าวอยู่ไกลๆ อาจคิดว่าก็แค่ย้ายตลาด แต่สำหรับคนขายตรงนี้ นี่คือการตัดรายได้ทันที หลายคนขายของอยู่ตรงนี้มานานเป็น 10 ปี บางคนตั้งแต่สมัยพ่อแม่ ทำเลเดิมโก้เก่าไม่ใช่แค่พื้นที่ แต่คือฐานลูกค้า คือเส้นทางคนเดิน คือเงินที่ใช้เลี้ยงครอบครัวในแต่ละวัน เสียงจากหน้างานในคืนนั้น ชัดเจนตรงกันแทบทุกคน ย้ายไปตลาดใหม่ก็เท่ากับเริ่มใหม่จากศูนย์ ตลาดเดิมโก้ใหม่ที่ถนนวินวินเขตพฤกษ์พฤกษ์เนา ในสายตาคนขายไม่ใช่ทำเลทอง แต่คือพื้นที่ที่ยังไม่มีคน ยังไม่มีชีวิต ยังไม่มีความแน่นอน แต่ค่าใช้จ่ายในชีวิตยังอยู่ครบไม่ได้ย้ายตามไปด้วย เจ้าหน้าที่เทศบาลและตำรวจถูกส่งเข้ามาคุมสถานการณ์ แต่ภาพที่เห็นไม่ใช่การเข้าจัดการเด็ดขาด เพราะผู้ประท้วงไม่ใช่กลุ่มการเมือง ไม่ใช่ม็อบจัดตั้ง แต่เป็นชาวบ้านล้วนๆ ผู้หญิง ผู้สูงอายุ คนขายของเล็กๆ ที่ไม่มีอาวุธ มีแค่เสียงกับร่างกายที่ยืนขวางถนน ตลอดหลายชั่วโมงของการปิดถนน เสียงโต้เถียงดังเป็นระยะ บางคนตะโกนถามตรงๆว่า ให้ไปขายที่ไหน บางคนบอกว่า ย้ายไปก็ตาย บางคนถึงขั้นร้องไห้ เพราะรู้ว่าพรุ่งนี้ถ้าขายไม่ได้ ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าเรียนลูก ลองคิดดู การจัดระเบียบเมืองบนกระดาษอาจดูสวย แต่พอเอาลงมาปะทะชีวิตจริง มันไม่ใช่เส้นตรง พ่อค้าแม่ค้าไม่ได้ปฏิเสธการจัดระเบียบ แต่ปฏิเสธวิธีการที่เหมือนฟ้าผ่า สั่งวันนี้บังคับพรุ่งนี้ โดยไม่ถามว่าใครจะอยู่รอดหรือไม่ ยิ่งดึก ความเหนื่อยยิ่งชัด แต่ความดื้อก็ยิ่งชัดไม่แพ้กัน รถยังติดยาว เจ้าหน้าที่พยายามเจรจาให้เปิดทางบางส่วน แต่ฝั่งผู้ชุมนุมมองว่า ถ้าถอยวันนี้ พรุ่งนี้ก็ถูกกวาดหมด ไม่มีหลักประกัน ไม่มีเอกสาร ไม่มีคำสัญญาที่จับต้องได้ มีแค่คำพูดลอยๆ ว่า เดี๋ยวค่อยคุย จนเวลาล่วงเข้าเช้ามืดประมาณตี 1 20 นาที สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย พ่อค้าแม่ค้าทยอยสลายตัว ไม่ใช่เพราะได้คำตอบที่พอใจ แต่เพราะแรงหมด ถนนเริ่มเปิด รถเริ่มขยับ เมืองกลับมาหายใจได้ แต่ความคาใจยังค้างอยู่ครบ สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตลาดเดิมโก้เก่าในคืนนั้น สะท้อนชัดว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่แผงลอย แต่อยู่ที่วิธีคิดแบบสั่งการจากบนลงล่าง เมืองอยากสะอาด อยากเป็นระเบียบ แต่กลับลืมถามว่าคนตัวเล็กจะไปยืนตรงไหนในภาพเมืองสวยๆ นั้น และนี่คือเพียงช่วงแรกของเรื่องทั้งหมด เพราะเช้าวันที่ 18 มกราคม คือวันที่คำสั่งมีผลจริง และสิ่งที่จะตามมาอาจหนักกว่าคืนปิดถนนหลายเท่า
เช้าวันที่ 18 มกราคมไม่ได้เริ่มต้นด้วยความสงบอย่างที่เทศบาลนครพนมเปญคาดหวัง แต่เริ่มต้นด้วยความเงียบที่อัดแน่น ถนนรอบตลาดเดิมโกเก่าโล่งขึ้นจริง แผงลอยหายไปจริง ผิวจราจรถูกคืนจริง แต่สิ่งที่ไม่หายไปคือคำถามของคนหลายร้อยชีวิต ว่าวันนี้จะเอาอะไรกิน จะไปขายที่ไหน และจะอยู่ยังไงต่อ คำสั่งของเทศบาลมีผลทันทีแบบไม่มีช่องว่างให้ตั้งตัว เจ้าหน้าที่เริ่มออกตรวจพื้นที่ตั้งแต่เช้า มีการเตือน มีการไล่ มีการยึดของในบางจุด คนขายที่ยังดื้ออยู่ถูกบอกตรงๆ ว่าไม่มีข้อยกเว้นอีกแล้ว ภาพที่เห็นคือพ่อค้าแม่ค้าหลายคน ยืนมองพื้นที่เดิมของตัวเองแบบทำอะไรไม่ได้ บางคนเก็บของกลับบ้าน บางคนยืนลังเล บางคนลองเข็นรถออกไปตามซอกซอย หวังพอมีที่ให้วางขายชั่วคราว ตลาดเดิมโกใหม่ที่เทศบาลชี้ว่าเป็นทางออกถูกพูดถึงมากขึ้นในเช้าวันนั้น แต่ไม่ใช่ในแง่ความหวัง กลับเป็นในแง่ความกังวล เสียงจากพ่อค้าแม่ค้าชัดเจนว่าทำเลใหม่ไกลจากลูกค้าเดิม การเดินทางลำบาก ค่าใช้จ่ายเพิ่ม และที่สำคัญคือไม่มีหลักประกันว่าจะขายได้จริง หลายคนไปดูพื้นที่และกลับมาเล่าว่าบรรยากาศยังเงียบ ร้านยังโล่ง คนเดินยังน้อย ต่างจากตลาดเดิมโกเก่าที่ลูกค้าไหลตลอดทั้งวัน ประเด็นที่ถูกพูดถึงหนักขึ้นคือคำถามว่าทำไมต้องเร่ง ทำไมต้องบังคับแบบทันทีทันใด ทำไมไม่มีช่วงทดลอง ทำไมไม่มีการเยียวยา คำถามเหล่านี้ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากฝ่ายบริหารเมือง มีเพียงคำอธิบายซ้ำๆเรื่องการจัดระเบียบพื้นที่ ความสะอาด ความเป็นเมืองหลวงสมัยใหม่ และการแก้ปัญหาจราจร พูดกันตรงๆ การจัดระเบียบพื้นที่สาธารณะไม่ใช่เรื่องใหม่ในพนมเปญ เมืองนี้เคยกวาด เคยไล่ เคยย้ายมาแล้วหลายรอบ แต่ทุกครั้งก็มักจบด้วยปัญหาเดิม คนขายถูกผลักออกไปไกลขึ้น แต่ก็กลับมาใหม่ในจุดที่ยังพอขายได้ เพราะระบบเศรษฐกิจระดับล่างไม่ได้ถูกแก้ที่ต้นเหตุ สิ่งที่น่าสนใจคือท่าทีของฝ่ายบริหารเมืองที่ยืนยันหนักแน่นว่า อาคารตลาดเดิมโกหลักยังคงอยู่ ไม่ได้รื้อไม่ได้ย้าย เพียงแต่ไม่อนุญาตให้แผงลอยรุกล้ำถนนและทางเท้าอีกต่อไป ฟังดูเหมือนเป็นเหตุผลที่สมบูรณ์ แต่ในความเป็นจริงแผงลอยเหล่านี้คือกลไกที่ทำให้ตลาดมีชีวิต คนจำนวนมากไม่ได้เข้าตลาดอาคาร แต่ซื้อจากริมทางเพราะสะดวก ถูกและเข้าถึงง่าย การตัดแผงลอยออกไปแบบฉับไว เท่ากับตัดลูกค้าชั้นล่างออกไปพร้อมกัน และคนที่รับผลเต็มๆก็คือพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีร้าน ไม่มีทุน และไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพื้นที่ริมถนน ในโลกของการวางผังเมืองบนโต๊ะประชุม ทุกอย่างดูเป็นระเบียบ เป็นช่อง เป็นแผน แต่ในโลกของคนหาเช้ากินค่ำเมืองไม่ใช่เส้นตรง เมืองคือการดิ้นรน เมืองคือการหาที่วางตัวเองให้พอมีที่ยืน และเมื่อพื้นที่นั้นถูกปิดตาย ความวุ่นวายจึงเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายเสียงเริ่มตั้งข้อสังเกตว่าการจัดการครั้งนี้อาจไม่ได้มองคนขายเป็นส่วนหนึ่งของเมือง แต่มองเป็นสิ่งเกะกะ เป็นปัญหาที่ต้องจัดการให้พ้นสายตา มากกว่าจะหาทางอยู่ร่วมกันอย่างเป็นระบบและมีมนุษยธรรม ยิ่งเมื่อมองภาพรวมเศรษฐกิจกัมพูชาในช่วงหลัง รายได้คนชั้นล่างไม่ได้ฟื้นเร็วอย่างที่รัฐคาด ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น งานไม่แน่นอน การค้ารายย่อยคือทางรอดสุดท้ายของหลายครอบครัว การสั่งย้ายแบบไม่ผ่อนผันในช่วงนี้ จึงถูกมองว่าเป็นการซ้ำเติมมากกว่าการพัฒนา และถ้าฟังเสียงชาวบ้านให้ดี จะพบว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตลาดใหม่ แต่อยู่ที่ความไม่เชื่อมั่น พ่อค้าแม่ค้าไม่เชื่อว่ารัฐจะดูแลจริง ไม่เชื่อว่าจะมีลูกค้า ไม่เชื่อว่าค่าใช้จ่ายจะไม่เพิ่ม และไม่เชื่อว่าถ้าย้ายไปแล้วจะไม่ถูกย้ายอีกในอนาคต ความไม่เชื่อใจนี้ไม่ได้เกิดในวันเดียว แต่มาจากประสบการณ์ซ้ำซากในอดีต คืนปิดถนนรอบตลาดเดิมโกเก่า จึงไม่ใช่แค่การประท้วงธรรมดา แต่เป็นสัญญาณเตือนของแรงกดดันที่สะสมมานาน เป็นเสียงของคนตัวเล็กที่ไม่มีเวที ไม่มีอำนาจต่อรอง นอกจากถนนเส้นเดียวที่ใช้ยืนขวาง เพื่อให้ใครสักคนหันมาฟัง คำถามคือหลังจากนี้จะเดินต่อยังไง เทศบาลจะเดินหน้าจัดระเบียบแบบเดิม หรือจะเปิดพื้นที่เจรจาอย่างจริงจัง จะมีมาตรการเยียวยา จะมีช่วงเปลี่ยนผ่าน หรือจะปล่อยให้คนขายค่อยๆ หายไปจากใจกลางเมือง โดยไม่มีใครพูดถึงอีก สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดคือ เมืองอาจดูสะอาดขึ้นในภาพถ่าย แต่อาจแลกมากับรอยร้าวทางสังคมที่ลึกขึ้น ถ้าการพัฒนาไม่พาคนไปด้วย เมืองนั้นอาจเหลือแค่ตึก ถนน และความเงียบที่ไม่มีชีวิตหลงเหลืออยู่มากนัก และเรื่องนี้ไม่ได้จบแค่ตลาดเดิมโกเก่า เพราะถ้าวิธีคิดยังเหมือนเดิม จุดอื่นๆ ก็อาจเป็นรายต่อไป คืนปิดถนนรอบตลาดเดิมโกเก่านี้ จึงไม่ใช่เหตุการณ์โดดๆ แต่คือบทสะท้อนของเมืองที่กำลังเลือกเส้นทางว่าจะเป็นเมืองของทุกคน หรือจะเป็นเมืองของภาพลักษณ์เพียงไม่กี่คน คิดเห็นกันอย่างไรพิมพ์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และขอบคุณที่มารับชมและพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ